ท่ามกลางเสียงขับขานของนกนานาชนิด และสายน้ำที่ไหลผ่านใจกลางเมืองเกียวโต มีบางสิ่งที่แอบซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำ บางสิ่งที่ดูเหมือนจะมาจากโลกดึกดำบรรพ์และยังคงมีชีวิตจนถึงทุกวันนี้ มันคือโอซันโชอุโอะหรือซาลาแมนเดอร์ยักษ์แห่งญี่ปุ่น สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่2ของโลก และมีประวัติการวิวัฒนาการมายาวนานกว่า100 ล้านปี Andrias japonicus คือชื่อทางวิทยาศาสตร์ของสัตว์ชนิดนี้ มันมีขนาดลำตัวที่ยาวได้ถึง 1.5 เมตร มีน้ำหนักกว่า 25 กิโลกรัม และมีอายุยืนยาวกว่า 50 ปี พร้อมความสามารถพิเศษในการหายใจผ่านผิวหนัง แม่น้ำคาโมกาวะ เป็นลำน้ำที่ไหลผ่านเมืองเกียวโต ที่เป็นแหล่งอาศัยที่สำคัญของซาลาแมนเดอร์ยักษ์ ด้วยน้ำใสไหลเย็นและหินธรรมชาติมากมาย จึงทำให้ที่นี่คือสวงสวรรค์ของสัตว์โบราณเหล่านี้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ชาวเมืองเกียวโตเริ่มพบเห็นเจ้าสัตว์ลึกลับนี้มากขึ้น โดยมันมักจะโผล่ออกมาหลังฝนตกหรือในเวลากลางคืน บางตัวหลงเข้ามาในถนน จนเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันพากลับแม่น้ำอย่างระมัดระวัง ความน่าทึ่งของมันคือหน้าตาที่แทบไม่เปลี่ยนแปลงจากบรรพบุรุษในยุคจูราสสิกเมื่อกว่า 165 ล้านปีก่อน มันคือฟอสซิลมีชีวิตที่เป็นพยานแห่งกาลเวลาที่รอดชีวิตจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่หลายครั้ง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพวกมันเคยเดินร่วมโลกกับไดโนเสาร์และรอดมาได้ด้วยความสามารถในการปรับตัวโดยไม่ต้องพัฒนาให้ซับซ้อน แค่เพียงสงบนิ่ง หายใจเงียบๆใต้น้ำและรอจังหวะล่าเหยื่อ ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นซาลาแมนเดอร์ยักษ์มักเกี่ยวโยงกับวิญญาณ สายน้ำและเรื่องลี้ลับ บางตำนานเล่าว่าพวกมันอาจกลายร่างเป็นโยไคหรือวิญญาณแห่งน้ำหากถูกทำร้ายหรือถูกรบกวน แล้วใครจะรู้ว่าในค่ำคืนอันเงียบสงบริมแม่น้ำคาโมะมีสิ่งมีชีวิตที่เคยใช้ชีวิตร่วมกับไดโนเสาร์และอาจกำลังคลานอยู่ใต้สะพานและเฝ้ามองเราผ่านดวงตาเล็กจิ๋วจากเงามืดของประวัติศาสตร์